เมื่อลองไปทำงานที่ต่างประเทศถึงได้รู้ว่าการใช้แรงงานแลกเงินนี่มันดีจริงๆนะ ย้ำว่าลงแค่แรงจริงๆ เพราะมันเป็นงานหน้าเดียว ตื่นเช้ามาก็ทำงานแบบเดิมๆ ให้หมดหมดวันไป เงินเดือนก็เยอะ ค่าห้องน้ำไฟก็ฟรี กินก็ฟรี สวัสดิการรักษาพยาบาลก็มี วันกลับบ้านก็ได้โบนัสเป็นก้อนไปอีก คนอื่นอาจจะไม่โชคดีเท่านี้ ส่วนตัวแอดยอมรับว่าโชคดีมาก และชอบในสิ่งที่เจอสุดๆ เพราะการลงทุนคือความเสี่ยง ดันเป็นคนที่ไม่ชอบเสี่ยงไปอีก เสี่ยงที่ไรขาดทุนเจ็บตัวทุกที ลงแรงสนุกกว่าเยอะค่ะ สิ้นเดือนมารับตังค์อย่างเดียว ไม่ต้องเจียดไปลงทุนใดๆ แล้วนึกถึงการทำงานตอนอยู่ที่ไทย ปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกข้าว ล้วนต้องลงทุนลงแรงทั้งนั้นกว่าจะได้ผลกำไร ต้องมาปวดหมองกับราคาอ้อยตก ราคามันตก ราคาข้าวตก ซ้ำอีกทั้งบางคน เรียนจบใหม่ๆ ต้องเดินทางจากชนบทไปขายแรงงานในเมือง ทุกๆ อย่างล้วนต้องจ่ายเองควักทุนก่อนกว่าจะได้รับเงินเขา มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ ไม่ได้มีเจตนาจะเปรียบเทียบให้ด้อยค่าแต่อย่างใด แต่แค่จะบอกว่าใครชอบแบบไหนก็แสวงหาแบบนั้น แล้วคุณล่ะชอบแบบไหนมาแชร์ให้ฟังบ้างนะคะ